ครับสวัสดีครับวันนี้เจอช่างแมวแล้วนะครับวันนี้จะมานำเสนอ เอ่อแนวทางการซ่อมทีวี JVC นะครับยี่สิบนิ้วนะครับ อาการภาพเบลอนะครับ ครับก็เป็นของ JVC นะครับจะเป็นอาการประมาณนี้เวลาถ่ายภาพอาจจะสั่นๆนะครับ เพราะมันไม่เหมือนจอ แอล ซี ดี นะครับ เป็นจอ ซี อาร์ ที นะครับ ประมาณนี้ เป็นอาการนี้นะครับ เปิดแล้วครับ เป็น ประมาณนี้ครับ คืออาการภาพเบลอแล้วครับแต่ว่าพอดีมันสั่นนะครับ ปิด ปิดดูด้านหลัง JVC นะครับ JVC นะครับ รุ่นนะครับ เอ วี ขีดสองหนึ่ง ดี สี่ สี่ หนึ่งนะครับ การนี้ เราแกะเครื่องนะครับ ขอแกะเครื่องแป๊บนะครับ นี่ก็แกะมาแล้วนะครับ สกรู เราก็แกะมาฝุ่นเยอะนะครับ ครับฝุ่นเยอะเราก็จะต้องเป่าฝุ่นนะครับ ฝุ่นสะอาดนิดนึงนะครับ จะได้ระบายความร้อนดีๆ ครับงั้นเราแกะปิ้นออกมาแล้วเป็นประมาณนี้นะครับลายปิ้น ดูร่องรอยครับ ร่องรอยมีมีรอยซ่อมมาแล้วนะครับ รอยบักกี้จูเนอร์มาครับทีนี้ นี่จะผ่านการซ่อมมาแล้วนะ เป็นอาการนี้นะ ไม่เจอหรือเปล่า จะลองเช็คดูนะ ครับตอนนี้เราบักกี้ครับล้างฟินก่อนให้สะอาดก่อน ดูจุดหลวมต่างๆว่ามีไหมนะครับเช็คคร่าวๆที่ล้างฟินครับ จะเช็คไฟดูครับ ไฟตรง อาร์ จี บี เอ็ม เนี่ยครับว่าปกติไหมครับ แล้วก็จะเช็คแหล่งไฟนะครับ อาร์ จี บี เอ็ม เช็คดูว่าไฟพวกเลี้ยงหน้าจอปกติ ต่อปลั๊กคีบนะครับ กราวหน้าจอ คีบมิเตอร์นะครับ ปลายมิเตอร์ <coughs> ตั้งหนึ่งพันโวลต์นะ ดี ซี เสียบปลั๊กครับ โอเคเปิดครับ มีเสียงมีภาพนะครับแต่ภาพไม่ชัดนะครับภาพออกจะเบลอนะครับ ตั้ง หนึ่งพัน นะครับตั้งลิงก์ไว้ที่ หนึ่งพัน ดี ซี นะครับ เช็คสกรีนก่อนเลยครับ สกรีนนะครับ จี สอง นะครับ
หายไปไหนกันหมดนะ
มาประมาณสองร้อยกว่านะครับ ไม่น่าเกินสองร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบประมาณนี้ สกรีนมานะครับ เช็ค อาร์ จี ครับ
นั่นสินะ แต่ว่า
อาร์ จี สองร้อยโวลต์ครับ
ก็เหมือนสัตว์ทั่วไปอะเนอะ
เอ้ย จี เค ครับ จี เค
พยายามกลัวจ้ะ อ๋อสัตว์ประหลาดตัวนั้น หน้าเหมือนหมาป่าเอธิโอเปียเลย
อาร์ เค จี เค เค จี
ไม่เป็นไรนะ แย่แล้วดูหน้าพี่ๆทุกคน
ขึ้นสูง
ก่อนนะ แล้วก็ใช้เนี่ยเช็ดหน้าเช็ดตานะ
บี เค
ถ้ายังมีอาการไม่ดีฉันก็มียาด้วยจ้ะ
รวน
ว่าจะเป็นช็อกโกแลต
ครับเปลี่ยนมิเตอร์นะครับมิเตอร์เข็ม สึกวัด วัดจะรวนๆนะครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนหน้าเบื่อหรอกนะ
วัดสกรีนนะครับ สกรีนสกรีน อี สอง อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบนะครับ
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่
อาร์ เค จี อาร์ เค หนึ่งร้อยหกนะ เก้าสิบแปดโวลต์นะครับ บี เค ร้อยประมาณร้อยหรือเก้าเก้า ขึ้นลงนะฮะ โอเค โอเคนี่สูงนะครับ ร้อยวิ่งขึ้นวิ่งลงครับใกล้เคียงครับงาน ก็คือไฟนะครับน่าจะมี ไส้หลอดนะครับหรือว่าไส้หลอด ไส้หลอดวัดตั้งที่ เอ ซี นะครับ นิ่งๆ เอ ซี ไปไส้หลอดนะครับ หกจุดหก โวลต์นะครับก็มีปกติครับ ไฟมีหมดนะสกรีนมีอะไรมีหมดครับ อันนี้เป็นที่ ซ็อกเก็ตรั่วหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่จอ หรือว่า ไฟ เอ วี แอล ขาด ก็เป็นไปได้หมดนะครับ เดี๋ยวจะลอง หาสาเหตุดู ครับอาการนี้อ่าตอนนี้เราก็ถอดปลั๊กแล้วครับ อาการนี้เราจะลองว่าเอ่อเกี่ยวกับ ตัวซ็อกเก็ต โฟกัสมีปัญหาป่ะนะ ตัวนี้ครับ ดูที่ลาย ของนะฮะ ไฟโฟกัสเนี่ยครับ ดูขากาวของซ็อกเก็ตเขาจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะครับเราทดลองลอยได้นะฮะ ลอยลอยลอยแล้วเปิดดูว่า อาการภาพเบลอมันหายไหม ถ้าลอยแล้วมันหายก็อาจจะเป็นที่ซ็อกเก็ตรั่วนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองลอยนะ ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ลอยแล้วนะครับ ลอยขากาวของซ็อกเก็ตนะครับ กาวของโฟกัสนะครับ ลอยออกแล้วครับ จะลอง เปิดเปิดเครื่องดูนะครับเครื่องดู ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ โอเคครับตอนนี้เรา เปิดเครื่องแล้วนะครับ วัดดูไฟครับ
ไปช่วยเรซูเกะคุงแล้วล่ะ นี่ถ้าหยุดการเคลื่อนไหวของมันได้
ครับไฟก็จ่ายนะครับ สกรีนจ่ายนะครับ
ความคิดดีๆแล้วล่ะ
เดี๋ยวดูด้านด้านหน้าจอนะครับว่าอาการเป็นไงบ้าง โอ้ ก็ยังเบลอ ก็ยังเบลอนะยังเบลอ
แต่เทปแต่เทปมันรับจอบดูมันก็เลยดีนะ
ครับ รอยก็ยังเป็นนะครับเรา ก็ยังสงสัย มีมีทางเดียวนะครับ ต้องรื้อนะครับ ถอดซ็อกเก็ตมาครับปิด ถอดปลั๊กแล้วนะครับชักปลั๊กแล้ว เราจะแกะ ตัว ขานะครับ ขาโฟกัสนะครับซ็อกเก็ตโฟกัสออกมาดูนะครับซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตรุ่นนี้แกะได้นะครับของ JVC ดูว่าจะมีคราบอะไรหรือเปล่านะครับ แกะด้านข้างซ้ายขวาได้นะครับ ครับแกะมาแล้วครับ โอ้ แกะมาแล้วเห็นนะฮะคราบเขียวๆนะครับ นะครับ เขียวๆเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ อ่าครับนี่แหละครับ ตัวนี้นะครับคือ ไฟโฟกัสนะครับ ก็คือซ็อกเก็ต spark นะครับ ตัวนี้ ก็คือซ็อกเก็ตเสียนั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆการภาพเบลอนะครับ เบลอ ปรับสกีไอสกรีนปกติครับโฟกัสปรับจะภาพเบลอๆนะครับ ก็คือซ็อกเก็ตเสียนั่นเองครับ คือบางทีรอยมันอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับถ้าแกะมาจะเห็นคราบ ปกติจะเป็นไม่มีเขียวนะครับ จะเป็นใสๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองล้างแล้วเปิดดูอีกทีนะครับลองล้าง จริงก็คือต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะลอง test ให้ดูก่อนว่ามันหายไหมครับ ครับนี่ผมก็ล้างนะครับล้างทำความสะอาดด้วยทินเนอร์ ทินเนอร์ สาม เอ นะครับ ครับ ล้างนะครับ เอาคราบเขียวๆออกให้หมดนะครับ ลองเดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวต้องเป่าให้แห้งนะครับ กันไฟกระโดด เป่าให้แห้งนะครับ จะลองจริง รุ่นนี้จะแกะได้นะครับ บางรุ่นก็แกะไม่ได้นะครับ แกะไม่ได้ต้องเปลี่ยนทั้งตัวนะครับ อ่า ล็อกไปแล้วนะครับ กดเข้าไปนะครับมันจะล็อกเองนะครับ เสียบไปนะครับซ็อกเก็ต เสียบไปเลย ล้างเป่าให้แห้งนะครับ ก็บักกี้หน่อย บักกี้ขากาวที่เราลอยไป กี่แล้วนะเดี๋ยวจะลองเปิดดูอีกทีนะครับ มิเตอร์ควรจะมีสองตัวนะครับเผื่อวัดแล้วตัวไหนมันมันรวนก็ได้ใช้อีกตัวนึงได้ โอเคครับ เปิดแล้วครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวดู โอเคครับ ภาพก็จะดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ ภาพก็ชัดแล้วก็ถือถือว่าหายแล้วนะครับ พักเต้นนิดนึงครับ โอเคครับ นี่ก็คือคือ ก็สรุปได้ว่านะครับตัว ตัวที่เสียก็คือซ็อกเก็ตนะครับ ตัวไฟโฟกัสเสียนะครับ ของ JVC นะครับรุ่นนี้นะครับ โอเคครับ ก็ ขอจบการเทคนิคการตรวจซ่อมของ ที วี JVC รุ่นนี้นะครับ อาการภาพเบลอนะครับ ก็สรุปว่าเป็นที่ ซ็อกเก็ตเสียนั่นเองครับ แนวการเช็คก็ประมาณนี้นะครับ เช็คแรงไฟให้ครบตรง อาร์ จี บี เอ็ม อะครับ ไม่มีอะไรขาดหายไฟ เลี้ยงไส้หลอดครบ อาร์ จี บี เอ็ม ครบ สกรีนครบ ก็ จะเป็นที่ตัว ซ็อกเก็ตโฟกัสนะครับ ที่เสียก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ช่างด้วยกันช่างมือใหม่ช่างมือเก่า ท่านที่เก่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะสำหรับคนมือใหม่บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางในการซ่อมนะครับขอบคุณครับ ขอจบ การซ่อมเท่านี้นะครับขอบคุณครับ